สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะเห็นว่ามันมีมันนี่ค่ะ มันที่เราซื้อมากิโลละ10 บาทนะคะ ก็เราก็มีน้ำใสแล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำปูนใสนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำมันเชื่อมกันนะคะ ก็ก่อนจะทำมันเชื่อมเราก็ต้องอย่างว่าเลยนะ เราต้องมาปอกเปลือกมันนี้ก่อนนะคะ ก็ ปอกเปลือกมันไปด้วย แล้วก็รบกวนทุกท่านที่เข้ามานะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วถ้าจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งของให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าคลิปหน้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปของเราค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาปอกเปลือกนะคะ นี่เป็นมันแครอทนะคะ มันจะเป็นสีส้มนะคะ จะเป็นสีส้ม อันนี้มันเชื่อม มันเชื่อมก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งดับกระหายคลายร้อนนะคะ ดับกระหายคลายร้อนได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจริงๆแล้วเมนูเกี่ยวกับมันเนี่ยนะคะ มันทำได้มากมายเลยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับมันเชื่อมก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันเชื่อมจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะคะ มันไม่ยากเลยมันเชื่อมทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำไว้กินเองนะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนานเลยนะคะ นี่แล้วก็มาปอกเปลือกกันให้เกลี้ยงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปอกให้เกลี้ยงอย่างนี้เลย แล้วก็ ตรงไหนที่มันเสียๆดำๆเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็มาหั่น มาหั่นมัดเรามาหั่นถ้าทำเป็นลูกเต๋าอะค่ะ ทำเป็นลูกเต๋าเลยนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเลยค่ะ แล้วก็นี่มันเป็นชิ้นเล็กๆนี้นะคะ เราจะทำชิ้นยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็คือทำให้มันเล็กหน่อย เราก็ ใส่น้ำนะคะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ใส่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ แช่น้ำไว้ก่อนเลยอย่ามาใส่น้ำปูนใส โอเค เดี๋ยวปอกก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราหั่นมันนะคะ เป็น ประมาณลูกเต๋านะคะ เนี่ย ประมาณชิ้นสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต๋าอะค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เราไปแช่ในน้ำปูนใสเลยค่ะ แช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำการเชื่อม แช่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเชื่อมกันค่ะ โอเค แช่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่น้ำปูนได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาล้างทำความสะอาดมันของเรานี่ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำการเชื่อมเลยนะคะ ก็ นำน้ำตั้งนะคะ น้ำนี่ก็เราก็พอประมาณกับมันของเรานะคะว่าให้เราคำนวณดูว่าเวลาเราเทมันแล้วก็ให้มันท่วมอะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่กะเอาก่อนนะคะ ยังไม่ต้องแบบว่า ให้หวานมาก ถ้าไม่ก็ให้หวานแล้วเราค่อยเติมทีหลังได้นะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็คือน้ำตาลทรายเนี่ยเราจะให้ความเงานะคะ แล้วก็ส่วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะได้มีความยืดแล้วก็หนึบนะคะ เราใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนั้นน้ำตาลละลายแล้วเราก็มาชิมนะคะว่ามันหวานไหม ถ้าไม่หวานแล้วเราก็ค่อยเติมเพิ่มนะคะ เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายแป๊บนะคะ แล้วก็ให้ความ อร่อย กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือแค่ประมาณปลายช้อนนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ มันจะได้รสชาติกลมกล่อมไม่หวานโดดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายแล้วเราค่อยใส่มันนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ สักครู่นะคะ
แต่ละลีเลยนะเฮีย
ค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ ชิมก่อนนะคะ ชิมให้รสชาติที่เราชอบก่อนนะคะ แล้วเราก็นำมันนะคะ อันนี้เป็นมันแครอทนะคะ เทเลย แล้วก็เราก็จะใช้เวลาเชื่อม อยู่อย่างเงี้ย นานพอสมควรนะคะ ก็จนกว่าน้ำจะยืดอะค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ค่ะทุกท่านคะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ เนี่ย เอาให้มันเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบแห้งๆนะคะ เคี่ยวต่อจากนี้อีกหน่อยได้นะคะ เราจะเคี่ยวต่ออีกหน่อยก็ได้ เพราะว่าให้น้ำเชื่อมมันแห้งกว่านี้ แล้วแต่นะคะ ถ้าบางคนชอบให้พอมีน้ำเชื่อมฉ่ำๆอยู่บ้างก็พอได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณนะคะ 40 นาที แต่จริงๆแล้วเวลาทำก็ มันขึ้นอยู่กับมันด้วยนะคะ ว่ามากหรือน้อย ถ้าเกิดว่าน้อยกว่านี้ก็จะใช้เวลาไม่เท่านี้นะคะ โอเคนะคะ เนี่ยเริ่มพอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ชามหม่ำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่เรากำลังจะแบ่งใส่ถ้วย เราจะไปทำมันเชื่อมนะคะ ใส่น้ำแข็งใสกันนะคะ วันนี้ดับร้อนค่ะ ดับร้อนน่าทานไหมคะ นี่เป็นเงาเงาอันนี้เรามีน้ำเชื่อมนิดเดียวนะคะ ไม่เหลือไว้เยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันก่อนค่ะ เราใส่น้ำแข็งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เราก็ตักน้ำแข็งเลยนะคะ ตักน้ำแข็งใส่มันเชื่อมของเราเลย นี่ คราวนี้เราจะไปใส่น้ำแดงหรือน้ำกะทิก็ได้นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาชิมกันแล้วนะคะ นี่เราใส่น้ำแข็งใสเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแดงนะคะ ราดด้วยนม เห็นไหมคะขาวๆโอ้ยนี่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 ให้ดูชิ้นมันค่ะ นี่ ชิมกันเลยนะคะ อือหือ สุดยอดเลย มันจะหนุบ หนึบมากเลยค่ะ กินกับน้ำแข็งใสไปด้วยนะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกท่าน สีน่าทานไหมคะ ทำกินเองง่ายๆเลยนะคะ อยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะ นี่ โอเคนะคะ ก็คลิปเชื่อมมันนะคะ ทำเองง่ายๆ ก็คงต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ขออนุญาตไปหม่ำถ้วยนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ